โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายค่ะ สนับสนุนการแสดงนะคะ โดยผู้อำนวยการสราวุธสุภาวงศ์นะคะ ปรัชกุลนะคะ ท่านก็จะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม
กิจกรรมในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ของเชียงรายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ในการที่จะกู้ชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายกลับคืนมานะครับ แต่วันนี้คนเหล่านั้นน่ะรักษาหายแล้วกลับบ้านหมดแล้วนะครับ กลับบ้านหมดแล้ว แล้วที่เหลือที่ยังค้างอยู่เราได้ประสานงานที่เพื่อนบ้านนำเข้ามาอยู่ในการสาธารณสุขของจังหวัดเชียงรายแล้วทั้งสิ้น 100% 100% และต้องบอกว่าท่านเหล่านั้นก็ไม่ใช่ว่าคนเชียงรายทั้งหมดนะครับ เป็นคนทั้งประเทศที่ไปทำงานอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเรา แต่ผ่านมาทางบ้านเราเราก็ดักไว้ แล้วก็กักควอรันทีน ที่ตรวจพบเจอก็รักษาในโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ 100% ตรวจสอบแล้วก็กัก 14 วัน พบเจอก็รักษาเหมือนกันครับ เป็น state quarantine ของเชียงรายเราเขาเรียกว่า state local quarantine นะครับ ท่านเราพร้อมที่จะดูแลคนทั้งประเทศที่ผ่านมาที่ประกาศบอกคนมาจากเชียงรายเชียงใหม่พะเยาต้องมาแจ้งชื่อรายงานตัวผมว่าอย่าไปทำขนาดนั้นเลยครับ คนเชียงรายยังไม่มีใครเป็น แม้แต่คนเดียวนะครับ ยังอยู่ในการควบคุมทั้งหมด 100% แล้วข่าวดีนะครับ ทราบว่าเช้านี้มีการประชุมทางกรมควบคุมโรคติดต่อ ก็ได้บอกว่าภายในวันสองวันนี้ก็จะมีประกาศให้จังหวัดเชียงราย และเชียงใหม่ปลอดภัยสิ้นสุดการแพร่ระบาดในเชิงทางการแพทย์เขาดูว่าภายใน 7 วัน 14 วันไม่มีการแพร่ระบาดถือว่าไม่ได้แพร่ระบาดในพื้นที่ อยู่ในการควบคุมทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อประกาศมาทางจังหวัดเชียงรายก็จะประกาศเสียงดังๆออกไปว่าพวกเราปลอดภัย จากในมิติการสังเกตการณ์ของการสาธารณสุขของประเทศไทย เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าปลอดภัย 100% ครับ มกราคมที่จะถึงนี้ใน 3 กิจกรรม